Suzuki Celerio GA เริ่มต้นเพียง 338,000 บาท เครื่องยนต์ 3 สูบ 1,000 ซีซี 68 แรงม้า มาพร้อมเกียร์กระปุก 5 สปีด พร้อมมาตรวัดความเร็วขณะขับขี่ กระจกแบบมือหมุน ล้อกระทะสีเงิน ขนาด 14 นิ้ว พร้อมยางบริดจสโตน พื้นที่เก็บสัมภาระ 254 ลิตร เบาะหลังปรับพับได้ พร้อมเก็บของได้สะดวกสบาย Suzuki Celerio GA